ผัดเองกินเอง สุดยอด ลุงไข่จักหน่วยตอนเช้า กำลังใจเลยค่ะเด้อที่มารับชม ยายฉลวยขนมนางเล็กจ้าบ๊ายบายจ้าทุกคนจ้ารักนะคะ จุ๊บจุ๊บ
ซื้อมาจากตลาดพี่น้องจ้า ข้าวสวยร้อนๆกับไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ จังสีเลยพี่น้องไปกินกันค่ะ ทุกคนจ้า พี่น้อง ไข่ดาว ไข่ดาวผัดกะเพราหมู หมูตลาดพี่น้องเพิ่นว่าหมูป่าแต่ว่าซื้อมาจากตลาด มาชิมเลยค่ะมาชิมกันเลยค่ะอาหารเช้าพี่น้องอาหารเช้า สีสันพี่น้อง ผัดกะเพราหมู หมูบ้านหรือหมูป่า
ดาวเพิ่มพลัง
กะเพราหมู หมูตลาดพี่น้องเพิ่นว่าหมูป่าแต่ว่าซื้อมาจากตลาด มาชิมเลยค่ะมาชิมกันเลยค่ะอาหารเช้าพี่น้องอาหารเช้า ซื้อมาจากตลาดพี่น้องจ้า ข้าวสวยร้อนๆกับไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ จังสีเลยพี่น้องไปกินกันค่ะทุกคนจ้า พี่น้อง ไข่ดาว ไข่ดาวผัดค่ะ พี่น้อง น่ากินไหมเอ่ย อุ้ยลาดเลยเนาะพี่น้องจ้า
เอา แซ่บพี่น้อง ไข่กับว่า
สีสันพี่น้อง ผัดกะเพราหมู หมูบ้านหรือหมูป่า น้อง ผัดกะเพราหมู หมูบ้านหรือหมูป่า ไปกินกันเลยค่ะตักใส่จานกับไข่ดาวเลย
ดาวเพิ่มพลัง ดาวเพิ่มพลัง
นี่พี่น้อง ไข่ดาว ไข่ดาวผัด
เฮ็ดเองกินเองก็แซ่บคือเก่านะคะนะ บ่เฮ็ดเองก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองคือเก่า
ซื้อมาจากตลาดพี่น้องจ้า ข้าวสวยร้อนๆกับไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ จังสี่เลยพี่น้องไปกินกันค่ะ ทุกคนจ้า น้อง ผัดกะเพราหมู หมูบ้านหรือหมูป่า ไปกินกันเลยค่ะ ตักใส่จานกับไข่ดาวเลย
จังซี่เลย อาหารเช้า ขอบคุณขอบคุณทุก ไข่กับว่า
น้อง ผัดกะเพราหมู หมูบ้านหรือหมูป่า ไปกินกันเลยค่ะ ตักใส่จานกับไข่ดาวเลย
วันนี้สุขสันต์วันพุธนะคะนะ วันพุธ ทักทายเพื่อนๆคือเก่า ดาวเพิ่มพลัง วันนี้สุขสันต์วันพุธนะคะนะ วันพุธ ทักทายเพื่อนๆคือเก่า บ่ต้องสุกหลายเนาะค่ะเนาะ บ่เฮ็ดเองก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองคือเก่า จังซี่เลย อาหารเช้า ขอบคุณขอบคุณทุก บ่เฮ็ดเองก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองคือเก่า เฮ็ดเองกินเองก็แซ่บคือเก่านะคะนะ วันนี้สุขสันต์วันพุธนะคะนะ วันพุธ ทักทายเพื่อนๆคือเก่า จังซี่เลย อาหารเช้า ขอบคุณขอบคุณทุกลุงไข่จักหน่วยตอนเช้า
กินคือเก่ามื้อนี้
จ้างคืนหลังคาแล้ว
ผัดเองกินเองพี่น้อง แซ่บ
สีสันพี่น้อง ผัดกะเพราหมู หมูบ้านหรือหมูป่าค่ะ พี่น้อง น่ากินไหมเอ่ย โอ้ยลาดเลยเนาะพี่น้องจ้า
บ่ต้องสุกหลายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ พี่น้อง น่ากินไหมเอ่ย โอ้ยลาดเลยเนาะพี่น้องจ้าซื้อมาจากตลาดพี่น้องจ้าข้าวสวยร้อนๆกับไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ จังสีเลยพี่น้องไปกินกันค่ะทุกคนจ้า
บ่ต้องสุกหลายเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเองกินเองก็แซ่บคือเก่านะคะเนาะ ผัดกะเพราง่ายๆอาหารง่ายๆเนาะค่ะเนาะตอนเช้า ไข่ จังซี่เลย อาหารเช้า ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะเด้อที่มารับชม ยายฉลวยขนมนางเล็กจ้าบ๊ายบายจ้าทุกคนจ้ารักนะคะจุ๊บจุ๊บ จังซี่เลย อาหารเช้า ขอบคุณทุกดาวเพิ่มพลัง
กินคือเก่ามื้อนี้
ผัดเองกินเองพี่น้อง แซ่บเด้อ สุดยอด บ่ต้องสุกหลายเนาะค่ะเนาะ
ซื้อมาจากตลาดพี่น้องจ้าข้าวสวยร้อนๆกับไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ จังสีเลยพี่น้องไปกินกันค่ะทุกคนจ้า
หวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ย เป็น ทอดแบบ เป็นยางมะตูมจักหน่อยเนาะค่ะเนาะหวานจ่วยๆไข่ดาว เอา แซ่บพี่น้อง วันนี้สุขสันต์ วันพุธนะคะนะ วันพุธ ทักทายเพื่อนๆคือเก่า
นี่พี่น้อง ไข่ดาว ไข่ดาวผัดค่ะ พี่น้อง น่ากินไหมเอ่ย โอ้ย ราดเลยเนาะพี่น้องจ้า
หวานจ่วยๆ พี่น้องเอ้ย เป็น